ไม่ได้นะคะ มันเป็นความสุขที่จับต้องได้จริงๆ แฟนคลับบ้านบารมีทำให้เห็นว่า ไม่ว่าแม่ใหม่จะโลเอียงซ้ายเอียงขวาก็พร้อมประคองจะหงายท้องก็ดันหลังให้จากหน้าทิ่มก็พยุงขึ้นมาได้ จริงๆนะคะ สวัสดีจ้าป้าต้อยจากปทุมธานีสวัสดีค่ะ อืมใครไม่มีความสุขแต่เรามีความสุขจริง พวกคนมันจะเพ้อเจ้อมันจะว่าเราเพ้อเจ้อกับกับโทรศัพท์มันไม่ใช่นะคะ นี่คือความสุขของบ้านบารมีที่จับต้องได้ จริงไหมคะอืม แล้ววัดน่วมกานนท์มีไหมมีค่ะ มีค่ะ วัดน่วมกานนท์มีค่ะ นะคะ คุณรู้ไว้เลยว่านี่คือความสุขของบ้านบารมี นี่คือความสุขของแม่ใหม่ อย่างที่แม่ใหม่บอกล่ะพูดเหมือนซ้ำแล้วซ้ำอีกชีวิตที่เป็นลิเกมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ไม่เคยมีความสุขแบบนี้ มีแต่ความทุกข์มีแต่คนจะคอยเหยียบซ้ำสี่คนแม่ลูกที่มีความทุกข์กันมาปลอบใจกันเอง แต่เดี๋ยวนี้ แม่ใหม่ไม่ต้อง ไม่ต้องร้องไห้เหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่ต้องทุกข์เหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะอะไรเพราะมีแฟนคลับคอย ประคับประคองเราคอยให้กำลังใจเราถามสารทุกข์สุขดิบกับเราตลอด ขอบคุณมากนะคะ ขอให้รักกันแบบนี้ไปนานๆ เดี๋ยวแม่ใหม่ลงไลฟ์ก่อนไปเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน อันนี้คือความสุขอย่าร้องนะจ๊ะไม่ร้องค่ะไม่ร้องค่ะ คือทุกท่านคือความสุขของแม่ใหม่นะคะ หายเครียดถ้าวันไหนไม่ได้ยิน <laughs> ขอบคุณค่ะ เออ ใช่ใช่ใช่แล้วติมาพูดถูกขอบคุณคุณงัดสงัดด้วยนะคะ ขอบคุณที่แม่ใหม่เข้ามาทีไรก็จะต้อง มาคุยแม่ใหม่แล้วก็ตุงให้ทุกครั้ง แล้วก็บอกคนที่ปั้นไปเลยว่า แม่ใหม่จะนั่งไลฟ์อยู่อย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็จะหาตุงแบบเนี้ย ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ได้ก็ถือว่าเขามีกำลังเขามีมีมีกำลังใจให้เรา แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแม่ใหม่ก็จะไลฟ์อยู่อย่างนี้แหละค่ะ ให้คนที่มันว่าแม่ใหม่อ่ะ รู้สึกว่ากูว่าเขาเนี่ยกูไม่ได้อะไรเลย อืม จริงพี่แฟนคลับบ้านบารมีอะเหมือนกับแพงเมืองจีนเลย จริงพี่ยังไงนะ พี่ต้อยสมุทรสาครนะ ขอให้รักพวกหนูเป็นนานๆนะคะ ขอให้เป็นพลังรัก เป็นกำแพงรัก เป็นกำแพงใจ เป็นกำลังใจ อยู่กันไปแบบนี้นานๆนะคะ เราขอให้สัญญาว่าเราจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแฟนคลับบ้านบารมีจะอยู่กันแบบนี้รวมพลังกันแบบนี้นะคะ ถึงแม้เราจะมีแฟนคลับไม่มาก แต่แค่นี้แม่ใหม่ชื่นใจมากจริงๆนะคะ และทุกวันเนี่ยแนทก็พยายามหาจะเล่นเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็เพื่อให้ท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ ขอบคุณพี่เพชรลักษณาค่ะ แน่นอนนี่ไลฟ์เถอะ อย่าหยุดรัก <laughs> นะคะ จะอยู่เลี้ยงหลานจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนั่นมันต้องอย่างนั้น สวัสดีค่ะ แก้วใจ สวัสดีจุ๊บแจงค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวขอบคุณสำหรับวันนี้ ขอบคุณแม่สมพรที่มาตุ้งปิดให้นะคะ วันนี้เอาแค่นี้หยุดแค่นี้นะคะ <laughs> และเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์ไม่ไลฟ์ถ้ามีเวลาว่ากันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวดูว่าแม่หมัยจะมีเสื้อสวยๆมาใส่ให้อีกหรือเปล่าเราจะมีกันตลอดไปขอบคุณมากนะคะขอให้ร่างเป็นอย่างนี้นานจริงๆนะคือได้คุยกับท่านผู้ชมอ่ะเรามีความสุขจริงไม่ต้องไม่ต้องมีเพื่อน